สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Wonderful Book ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ชื่อว่า วิถีรวยโดยไม่ต้องทำงานครับ แค่ชื่อก็ดึงดูดแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ กับ สิบ กฎพื้นฐานสำคัญ ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนพิมพ์เขียวสู่อิสรภาพทางการเงิน โดยไม่ต้องทำงานอีกต่อไปครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องหาเงินเพิ่มนะ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดทั้งหมดที่เรามีต่อเงิน เวลาและก็การทำงานไปเลย น่าสนใจมากครับ เราจะมาดูกันว่าจะหยุดใช้เวลาแลกเงิน แล้วไปสร้างสินทรัพย์ที่ทำงานให้เราตลอดไปเนี่ย มันทำได้ยังไง โดยอิงจากหลักในหนังสือเล่มนี้แหละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กฎข้อแรกบอกว่าให้เข้าใจว่าเงินทำงานเพื่อเราอย่างแท้จริงได้อย่างไร คือเขาบอกว่าเงินไม่ใช่แค่กระดาษนะครับ แต่มันคือพลังงานที่ทางแล้วก็ทางเลือก อืม มันเหมือนกระจกเลยครับ ที่สะท้อนความคิดและการตัดสินใจของเราออกมา ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือหนังสือบอกว่าคำถามแรกเนี่ยไม่ควรจะเป็นจะหาเงินเพิ่มได้ยังไง แล้วควรจะเป็นอะไรครับ ตัวกำหนดวิธีที่เราจัดการเงิน หนึ่งพัน บาทเลย อ๋อ คือถ้าเราจัดการเงินน้อยๆ ไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะจัดการเงินเยอะได้ปะครับ ถ้าเราเลินเล่อกับเงินน้อย เราก็จะเลินเล่อกับเงินมากเหมือนกัน แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าเราไม่ได้ค่าจ้างตามเวลา แต่เราได้ค่าจ้างตามคุณค่าที่เราสร้างขึ้นในเวลานั้นๆ ใช่เลยครับ คนหนึ่งอาจจะทำงาน สิบ ชั่วโมง แต่ได้เงินน้อยกว่าอีกคนที่ทำงานแค่ชั่วโมงเดียว ความแตกต่างก็คือคุณค่าที่สร้างขึ้น ไม่ใช่เวลา ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญมากเลย คือแทนที่จะวิ่งไล่ตามเงิน ให้หันมาโฟกัสที่การเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองแทน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คือต้องแยกให้ออกระหว่างสินทรัพย์กับหนี้สิน สินทรัพย์ก็คือสิ่งที่ใส่เงินเข้ากระเป๋าเราครับ แม้แต่ตอนที่เราหลับอยู่ ส่วนหนี้สินก็คือสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าเราทุกวันเลยครับ พอเราเข้าใจเรื่องเงินแล้ว กฎข้อที่ สอง ก็ตามมาเลยครับ คือการสร้างสิ่งที่ทำงานแทนเรา ก็คือสินทรัพย์ที่เติบโตขณะที่เราพักผ่อนนั่นเองครับ นี่คือการเปลี่ยนจากการทำงานเพื่อเงิน ไปสู่การสร้างบางอย่างที่ทำงานให้เราครับ สินทรัพย์ในที่นี้ก็มีหลายรูปแบบมาก อาจจะเป็นภารกิจออนไลน์เล็ก ๆ สินค้าดิจิทัล อสังหาให้เช่า หรือการลงทุนในหุ้นก็ได้หมดเลยครับ หลักการสำคัญของมันก็คือ ลงแรงอย่างตั้งใจครั้งเดียว แล้วมันจะจ่ายผลตอบแทนให้เราสำประเด็นคือเรื่องของคิดเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนจากความคิดแบบลูกจ้าง อืม มาเป็นความคิดแบบเจ้าของ ซึ่งก็คือการรับผิดชอบอนาคตการเงินของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์และต้องอดทนมากๆด้วยครับ ในหนังสือมีประโยคหนึ่งที่ชอบมากครับ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ประเมินสิ่งที่พวกเขาสามารถสร้างได้ใน ห้า ปี ต่ำเกินไป เพราะมัวแต่ไปสนใจสิ่งที่พวกเขาจะได้ ห้า วัน ใช่เลยครับ แล้วเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงได้เนี่ย มันต้องมี สาม อย่าง หนึ่ง คือความสม่ำเสมอครับ การออมหรือลงทุนทีละน้อย แต่ทำต่อเนื่อง สอง คือความรู้ ใช่ครับ เราสร้างสิ่งที่เราไม่เข้าใจไม่ได้ และ สาม คือระบบอัตโนมัติ หรือ automation อย่างเช่น การต้องโอนเงินไปลงทุนอัตโนมัติทุกเดือน ถูกต้องครับ เพื่อให้วินัยกลายเป็นระบบ ไม่ใช่แค่ความตั้งใจชั่ววูบ เอาละครับ มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญแล้ว
กฎข้อที่ สาม บอกว่า สินทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราไม่ใช่เงิน แต่คือความคิดของเราเอง เพราะทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมา มันเริ่มจากความคิดทั้งนั้น มันคือหลักการที่ว่า ขยะเข้า ขยะออก หรือ garbage in garbage out นั่นแหละครับอ๋อถ้าเราป้อนความคิดเราด้วยเรื่องไร้สาระ ผลลัพธ์มันก็ออกมาแบบนั้น แต่ถ้าป้อนด้วยความรู้ดีๆ หลักการ เป้าหมาย ความคิดเราก็จะเริ่มผลิตไอเดียที่ขับเคลื่อนชีวิตเราไปข้างหน้าได้เอง ที่น่าสนใจคือการท้าทายความเชื่อที่จำกัดตัวเองด้วยใช่ไหมครับ แบบฉันไม่เก่ง พอ หรือมันสายไปแล้ว ใช่ครับ ความคิดพวกนี้อันตรายมาก ในหนังสือยังเน้นเรื่องวินัยทางความคิดด้วยครับ บอกว่าคนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะไม่ฉลาด แต่เพราะขาดโฟกัส การมีวินัยคือการสงบนิ่งได้ภายใต้แรงกดดัน คิดก่อนทำแล้วก็แยกแยะได้ระหว่างความสุขชั่วคราวกับผลลัพธ์ระยะยาว นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการไตร่ตรองหรือ reflection ด้วยนะครับ คือการเปลี่ยนประสบการณ์ให้เป็นปัญญา แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อม คือการเลือกอยู่ใกล้คนที่คิดบวก คิดสร้างสรรค์ เพราะมันจะช่วยยกระดับความคิดของเราไปโดยไม่รู้ตัว ใช่เลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ นั่นแหละครับ คือที่มาของกฎข้อที่ สี่ คือการสร้างรายได้ที่ปลดปล่อยเวลาของเรา ไม่ใช่การเลิกทำงานนะครับ ไม่ใช่ครับ แต่เป็นการออกแบบงานที่ยังให้ผลตอบแทน แม้เราจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น แนวคิดหลักคือ รายได้ที่มาจากการงัดข้อหรือ leverage income ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ มันเกิดจากการสร้างระบบที่ทำงานซ้ำได้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมตลอดเวลา เช่น สินค้าดิจิทัลที่ขายได้เอง หรือโค้ชออนไลน์ที่คนเข้ามาเรียนได้ตลอดเวลา การเปลี่ยนจากการช่วยลูกค้าทีละคน ไปสู่การสร้างสิ่งที่ช่วยคนได้เป็นร้อยเป็นพันในคราวเดียว มีมุมมองที่น่าสนใจมากครับ คือการเปลี่ยนความคิดจากคนทำงาน worker เป็นนักออกแบบ designer อืม ต่างกันยังไงครับ คนทำงานจะถามว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไร แต่นักออกแบบจะถามว่า ฉันจะสร้างอะไรที่มันยังทำงานต่อไปได้ในวันพรุ่งนี้ โห เห็นภาพเลยครับ นี่คือการเปลี่ยนจากการดิ้นรนไปสู่การวางกลยุทธ์เลยนะ ใช่ครับ และที่สำคัญคือ มันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ได้เสมอ ไม่ต้องรอแผนที่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอเงินทุนก้อนโต การสร้างระบบเล็กๆ ที่สร้างรายได้ให้เรา แม้จะน้อยนิด มันคือเครื่องพิสูจน์ว่ามันเป็นไปได้ และมันก็จะเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างสิ่งที่ใหญ่ขึ้นไปอีก เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของความมั่งคั่ง ไม่ใช่การซื้อสิ่งของ แต่คือการซื้อเวลากลับคืนมา ถูกต้องครับ เราจะทำทั้งหมดนี้ไปได้ยังไง โดยที่ไม่รู้สึกว่างเปล่าคำตอบก็คือกฎข้อที่ ห้า ครับ เปลี่ยนความหลงไหลให้เป็นกำไรระยะยาว จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะความหลงไหลอย่างเดียวเนี่ย มันสร้างกำไรไม่ได้ครับ มันจะต้องถูกเชื่อมโยงกับการแก้ปัญหาให้กับโลกภายนอกด้วย อ๋อ หลักการก็คือ ผสมผสานสิ่งที่คุณรักเข้ากับสิ่งที่คนอื่นต้องการ เมื่อความหลงไหลมาเจอกับการรับใช้ มันถึงจะสร้างสิ่งที่ยั่งยืนขึ้นมาได้ ในหนังสือก็ให้คำแนะนำที่เป็นรูปธรรมมากๆเลยนะครับ คือต้องสร้างโครงสร้างให้กับความหลงไหลของเรา ปฏิบัติกับมันเหมือนเป็นธุรกิจ ไม่ใช่แค่งานอดิเรก ใช่ครับ แล้วก็ใช้เรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ของเรามาสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็สร้างรายได้หลายช่องทางจากความหลงไหลอย่างเดียว เหมือนศิลปินที่ไม่ได้แค่ขายภาพวาดอย่างเดียว แต่ยังเปิดคอร์สสอนวาดภาพด้วยเลย และสุดท้ายสิ่งที่ยึดโยงทุกอย่างไว้ด้วยกันก็คือวินัย เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นมรดกที่คงอยู่ตลอดไป พอสรุปแล้วกฎทั้ง ห้า ข้อนี้เป็นเหมือนการเดินทางเลยนะครับ อืม เริ่มจากทำความเข้าใจเงิน ไปสู่การสร้างสินทรัพย์ การลับคมความคิด การปลดปล่อยเวลา และสุดท้ายก็คือการเติมเต็มทุกอย่างด้วยความหลงไหล ใช่ครับ แหล่งข้อมูลเหล่านี้ชี้ให้เราเห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง อาจไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือระดับของการควบคุมที่เรามีต่อเวลา และทางเลือกในชีวิตของเราต่างหากคำถามสำคัญจึงอาจไม่ใช่แค่จะรวยอย่างไร แต่เป็นอิสรภาพแบบไหนกันแน่ที่คุ้มค่าแก่การสร้างขึ้นมา เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับฟังนะครับ หากชอบเนื้อหานี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วติดตามรับสั่งตอนต่อไปกันได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ ท่านผู้ฟังกลับมาเจาะลึกหนังสือวิถีรวยโดยไม่ต้องทำงานกันต่อนะครับ ในส่วนที่แล้วเราได้วางรากฐานสำคัญกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาลงลึกกันใน ห้า กฎสุดท้าย ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยครับ ของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ เราจะมาดูกันว่าทำยังไงถึงจะเปลี่ยนจากการทำงานเพื่อเงิน ไปสู่การสร้างระบบที่เงินทำงานให้เรา เพื่อให้เรามีอิสรภาพในการใช้เวลา และก็ใช้ชีวิตตามที่เราต้องการจริง ๆ ครับ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่กฎข้อที่ หก เลยนะครับ ลงทุนในสิ่งที่สร้างความเป็นอิสรภาพอย่างแท้จริง แนวคิดนี้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าอิสรภาพเนี่ยไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากการออกแบบชีวิต แล้วอะไรคือการลงทุนอย่างแรกที่สำคัญที่สุดครับ สิ่งแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือการลงทุนในตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความรู้ วินัย หรือว่าทักษะ คือสิ่งเหล่านี้เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้เลย แหล่งข้อมูลย้ำเลยนะครับว่า เงินที่ปราศจากความเข้าใจเนี่ยมันเปราะบางมาก การลงทุนเพื่อให้เข้าใจว่าเงินทำงานยังไง จึงสำคัญกว่าการรีบเอาเงินไปลงทุนซะอีก โอ้โห คมมากเลยครับ เหมือนกำลังบอกว่าสินทรัพย์จริง ๆ ไม่ใช่เงิน แต่เป็นสมองที่รู้วิธีจัดการเงิน ถูกต้องเลยครับ และในแหล่งข้อมูลยังแยกให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างสินทรัพย์หรือ asset กับของใช้ส่วนตัวหรือ possession เขาแยกไว้ชัดเจนมากเลย ของใช้ส่วนตัวอย่างรถยนต์หรือของหรูหราเนี่ยอาจจะให้ความพอใจแต่แค่ชั่วคราว ใช่ครับแค่ชั่วคราวแล้วมันก็ไม่ได้สร้างอิสรภาพ ในขณะที่สินทรัพย์จริง ๆ อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ที่สร้างค่าเช่า หรือธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสดให้เรา สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับที่สร้างอิสรภาพให้เราอย่างแท้จริง เข้าใจเลยครับ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เหมือนจะมีการลงทุนที่ไม่ได้เป็นตัวเงินด้วยใช่ไหมครับ แต่กลับสร้างอิสรภาพได้เหมือนกัน ถูกต้องครับ และนี่อาจจะเป็นส่วนที่คนมองข้ามไปเยอะมาก อย่างแรกเลยคืออิสรภาพทางอารมณ์ ก็คือการลงทุนในการรู้จักตัวเอง เพื่อไม่ให้เสียงวิจารณ์จากข้างนอกมาควบคุมการตัดสินใจของเรา อันนี้สำคัญมากครับ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ การเลือกลงทุนเวลาอยู่กับคนที่สนับสนุนการเติบโตของเรา และแน่นอนครับ สุขภาพ เพราะเงินจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีพอที่จะใช้มัน จริงที่สุดเลยครับ และสุดท้ายคือกรอบความคิดหรือ mindset คือการฝึกให้มองอุปสรรคเป็นบทเรียน เพื่อให้เราแข็งแรงและก็ปรับตัวได้เสมอครับ สรุปก็คือกฎข้อนี้กำลังบอกว่า อิสรภาพที่แท้จริง คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งจากข้างในตัวเรานี่เอง ทั้งความรู้ ทักษะ สุขภาพ เพื่อให้เราจะสามารถยืนหยัดได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยครับ เอาละครับ มาถึงจุดที่น่าสนใจจริง ๆ กฎข้อที่ เจ็ด วินัยทางการเงิน แหล่งข้อมูลบอกว่ามันคือความแข็งแกร่งอันเงียบงันที่อยู่เบื้องหลังความมั่งคั่งทั้งหมดเลย วินัยที่ว่านี้มันเริ่มต้นจากตรงไหนครับ เริ่มต้นที่คิดก่อนจะไปถึงบัญชีธนาคารครับ คือวินัยมันเริ่มจากความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง คือการกล้าเผชิญหน้ากับตัวเลขการเงินของเราจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นรายรับ รายจ่าย หรือว่าหนี้สิน การตระหนักรู้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการควบคุม แต่การทำงบประมาณที่เป็นเครื่องมือที่จับต้องได้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันคือข้อจำกัดนะครับ นั่นคือความเข้าใจผิดเลยครับ จริง ๆ แล้วมันคือการสร้างอิสรภาพนะ สร้างอิสรภาพยังไงครับ เพราะมันทำให้เราจัดสรรเงินไปในสิ่งที่สำคัญกับเราจริง ๆ ประเด็นสำคัญเลยคือการจัดการอารมณ์ครับ การตัดสินใจทางการเงินที่ผิดพลาดส่วนใหญ่มาจากอารมณ์ อย่างเช่น การซื้อของตามกระแส ใช่ครับ หรือการใช้จ่ายเพื่อลดความเครียด แหล่งข้อมูลแนะนำให้เราหยุดคิดก่อนตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่เสมอ และเสาหลักของวินัยทางการเงินที่เขาพูดถึงก็คือ หนึ่ง. การออม ไม่ใช่เพื่อตระหนี่นะครับ แต่เพื่อสร้างความมั่นคงและความสงบในใจ ความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดใช่ไหมครับสำคัญกว่าจำนวนเงินอีกครับ สอง. คือการลงทุนต้องใช้ความอดทนและกลยุทธ์ ไม่ใช่การไล่ตามกำไรระยะสั้น และ สาม. การจัดการหนี้ คือต้องหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น เพราะมันคือโซ่ตรวนทางการเงินเลย แล้วยังมีการพูดถึงการใช้ระบบอัตโนมัติมาช่วยสร้างวินัยด้วยใช่ไหมครับ เช่น การตั้งโอนเงินออม หรือลงทุนอัตโนมัติ ทันทีที่เงินเดือนเข้า ใช่ครับ ซึ่งมันก็จะเชื่อมไปกฎข้อต่อไปได้พอดี แต่มีอีกเรื่องที่น่าทึ่งมากในกฎข้อนี้คือ เขาเชื่อมโยงวินัยเข้ากับความรู้สึกขอบคุณ สองเรื่องนี้เกี่ยวกันได้ยังไงครับ คือเมื่อเราพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความอยากที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมันจะลดลง แล้วความโลภซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายของวินัยก็จะหายไปเองครับ เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ ซึ่งมันก็ต่อยอดจากเรื่องวินัยได้ดีมากเลยครับ
ไปสู่กฎข้อที่ แปด คือการใช้ระบบอัตโนมัติมาแทนที่ความกังวล มันทำงานในทางปฏิบัติยังไงครับ แนวคิดหลักก็คือการนำอารมณ์และความลังเลออกไปจากการบริหารเงินครับ เริ่มจากการทำความเข้าใจกระแสเงินสดของตัวเองก่อน แล้วก็ออกแบบเส้นทางการไหลของเงิน เหมือนวางท่อให้เงินเลยนะครับ ใช่ครับ ให้เงินทุกบาทมีหน้าที่ของมันในแหล่งข้อมูล มีขั้นตอนที่ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ ชัดเจนมากครับ หนึ่ง คือจ่ายให้ตัวเองก่อน หรือ pay yourself first ตั้งโอนเงินเข้าบัญชีออมและลงทุนอัตโนมัติทันที ก่อนที่จะเอาไปใช้อย่างอื่น ใช่ครับ สอง จ่ายบิลอัตโนมัติ อันนี้ช่วยลดความเครียดจากการลืมจ่าย แล้วก็กล้าปรับได้เยอะเลย สาม ก็คือออมเงินอัตโนมัติ สร้างกรอบป้องกันทางเงินอย่างเงียบๆในเบื้องหลัง และ สี่ ลงทุนอัตโนมัติ อันนี้สำคัญมาก ช่วยขจัดความลังเล แล้วปล่อยให้พลังของความสม่ำเสมอ และการทบต้นทำงานไปเอง แต่ทั้งหมดนี้มันดูเหมือนเป็นการจัดการรายจ่ายนะครับ แล้วการสร้างรายได้แบบอัตโนมัติล่ะครับ ครับ อันนั้นคือภาพที่ใหญ่ขึ้น มันอาจจะไม่ใช่แค่การจัดการรายจ่าย แต่รวมถึงการสร้างรายได้ด้วย เช่นการสร้างสินค้าดิจิทัล หรือรายได้จากค่าเช่า ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจของการหลุดพ้นจากกับดักการใช้เวลาแลกเงิน แต่ก็มีข้อควรระวังที่สำคัญด้วยใช่ไหมครับ คือเชื่อมั่นในระบบ แต่ต้องตรวจสอบสม่ำเสมอ แน่นอนครับ ระบบอัตโนมัติไม่ใช่การปล่อยปละละเลยนะ มันเป็นเครื่องมือช่วยให้เราตระหนักรู้และควบคุมได้ดีขึ้น ก็คือต้องค่อยกลับมาดูอยู่เรื่อยๆ ใช่ครับ ประโยชน์สูงสุดของมันเลยก็คือการลดความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ หรือ decision fatigue ที่คอแล้วเราก็ได้ทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดคืนมา นั่นก็คือเวลาของเราครับ เอาละครับ เรามาขยายความตรงนี้กัน กฎข้อที่ เก้า เป็นการเปลี่ยนกรอบความคิดครั้งใหญ่เลย จากเป็นผู้รับคุณค่าไปสู่การเป็นผู้สร้างคุณค่า ถูกต้องครับ ผู้บริโภคจะถามว่าฉันจะได้อะไร แต่ผู้สร้างจะถามว่าฉันจะสร้างอะไรที่ยั่งยืนได้บ้าง ผู้บริโภคบ่นเรื่องปัญหา แต่ผู้สร้างมองหาทางแก้ไขปัญหานั้นครับ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นความแตกต่างในพฤติกรรมที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ครับผม ในด้านการเรียนรู้ ผู้บริโภคเรียนรู้เพื่อความบันเทิง แต่ผู้สร้างเรียนรู้เพื่อนำไปลงมือทำ ใช่ครับ ด้านการใช้เวลา ผู้บริโภคใช้เวลาไปกับเสพข้อมูล แต่ผู้สร้างใช้เวลาอย่างตั้งใจเพื่อผลิตผลงาน แล้วด้านการใช้เงินล่ะครับ ผู้บริโภคใช้เงินเพื่อความสุขชั่วคราว แต่ผู้สร้างใช้เงินลงทุนในเครื่องมือ หรือความรู้เพื่อต่อยอดคุณค่าครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เรามองความล้มเหลวอย่างไร มานะในเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย ใช่เลยครับ โลกไม่ได้ต้องการของที่เหมือนกัน แต่ต้องการสิ่งที่เป็นเวอร์ชั่นของเรา ความเป็นตัวตนนี่แหละครับ คือพลังที่แท้จริง
สุดท้ายแล้วการคิดแบบผู้สร้างจะนำมาซึ่งความสงบภายในครับ ความอยากได้อยากมีมันจะลดลง เพราะเรามัวแต่ยุ่งอยู่กับการสร้างสรรค์ทำให้เราเป็นผู้กำหนดไม่ใช่ผู้แสวงหาอีกต่อไปแล้ว แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรครับ กฎข้อสุดท้ายนี้เหมือนกันรวบยอดทุกอย่างเข้าด้วยกันเลย คือการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่เงินเกษียณ แต่คือการสร้างมรดก แนวคิดหลักคือมองว่าช่วงเวลาทำงานของเรา คือช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัว เป้าหมายคือการเปลี่ยนจากการมีรายได้ ไปสู่การมีความเป็นเจ้าของในสินทรัพย์ที่ทำงานแทนเราได้ ซึ่งในหนังสือย้ำเลยว่า การออมอย่างเดียวไม่พอ ไม่พอแน่นอน แต่การลงทุนคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เงินเติบโต และพลังของดอกเบี้ยทบต้น คือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิตได้ในระยะยาวเลย นอกจากนี้ยังต้องปกป้องความมั่งคั่งด้วยใช่ไหมครับ เช่นการทำประกัน หรือการวางแผนมรดก ใช่ครับ และกรอบความคิดที่สำคัญมาก คือการต่อต้านภาวะเงินเฟ้อตามไลฟ์สไตล์ lifestyle inflation ที่พอรายได้เพิ่มก็ใช้จ่ายเพิ่มตามไปด้วย ถูกต้องครับ คนที่สร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงได้เนี่ย เขาจะอัปเกรดความคิดเร็วกว่าอัปเกรดข้าวของเสมอ เข้าใจว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นเงียบ มันคือความสงบในใจ ไม่ใช่สิ่งที่แสดงออกภายนอก แล้วแนวคิดความมั่งคั่งข้ามรุ่น หรือ generation wealth ล่ะครับ ไม่ใช่แค่การทิ้งเงินไว้ให้ แต่คือการทิ้งความรู้และกรอบความคิดในการสร้างคุณค่าไว้ด้วย ถูกต้องเลยครับ นั่นคือมรดกที่แท้จริง รางวัลสูงสุดของเส้นทางนี้คืออิสรภาพในการเลือกครับ เลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตที่ไหน ทำงานอย่างไร และใช้เวลากับใครครับ ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากการวางแผนและวินัยที่เราสร้างขึ้นตั้งแต่วันนี้ จากแหล่งข้อมูลที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การมีเพียงพอ แต่คือการมีความสามารถที่จะให้ สอน และสร้างบางสิ่งที่คงอยู่ยาวนานกว่าตัวเรา เลยอยากจะฝากให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้ามองไปข้างหน้าอีก สิบ ปี มีอะไรเล็กๆ สักหนึ่งอย่าง ที่ใครๆ ก็สามารถเริ่มสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่เพื่อผลกำไรในทันที แต่เพื่อเป็นอิฐก้อนแรกในการสร้างมรดกที่ยั่งยืนกว่าชีวิตการทำงานของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านครับ แล้วติดตามรับฟังวิดีโอตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ